ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
สุดท้ายไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ในช่วงนี้นะคะยังเป็นเรื่องราวของนักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปีค่ะนักเตะที่จะมาพูดถึงกันนะคะก็คือนี่เลยค่ะเจ้าทอสศิวกรแสงวงนะคะเล่นตำแหน่งเป็นกองกลางค่ะตอนนี้วัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นนะคะเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกตอนอายุได้เพียงแค่ 6 ขวบเท่านั้นหลังจากเล่นฟุตบอลได้ 6 ปีก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้ได้ค่ะก็เลยได้มีโอกาสนะคะไปฝึกฝนฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของสโมสรบางกอกกลาสและที่นั่นเองค่ะก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญนะคะให้ไปฝึกทักษะฝึกฝีเท้ากับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อ 4 ปีที่แล้วและเจ้าทอสก็นำเอาประสบการณ์ที่ได้ไปฝึกฝีเท้าไกลถึงต่างประเทศกลับมาพัฒนาตัวเองค่ะจนเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะในสโมสรบางกอกกลาสค่ะในฤดูกาลนี้ของศึกไทยพรีเมียร์ลีกนะคะ 24 นัดเจ้าทอสมีโอกาสลงเล่นให้กับ BG ไปถึง 12 นัดด้วยกันค่ะมาพูดถึงในนามทีมชาติกันบ้างดีกว่านะคะแม้ว่าในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่สปป.ลาวที่ไทยสามารถคว้าแชมป์มาได้เจ้าทอสจะไม่ได้มีชื่อไปร่วมทีมชุด U19 แต่สำหรับการแข่งขันชุด U19 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม H 2 นัดที่ผ่านมาค่ะทั้งที่ถล่มไต้หวันไป 3-0 และถล่มหมู่เกาะมอเทิร์นมารีนาไป 7-0 เจ้าทอสได้ลงสนามทั้ง 2 นัดด้วยกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะคะที่มีทักษะฝีเท้าที่ดีและมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของนักเตะทีมช้างศึกรุ่นใหญ่ได้ไม่ยากค่ะและทั้งหมดก็คือเชียร์ดาวรุ่งในวันนี้นะคะช่วงหน้า
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์